โอเคเรากลับมาอยู่ในเกมคำถามกวน ไอ้อย่างหนึ่งอ่านเอาเอง ปลา ช่อนเป็นลูกใคร
อะไรนะ
ปลาช่อน
<laughs> ไม่รู้อะ ตอบไม่ได้อะ
อันนี้มั้ง
ถูกมาก
เฉลย ไก่ เก
มันเฉลยเหรอ้
คืออะไรไม่รู้ไม่รู้ เพราะอะไรไม่รู้ มัน บางคำถามเราก็ไม่เข้าใจว่ามันตอบอันนั้นเพราะอะไร
อ่ะ ซื้อมาให้ใหม่แล้ว งั้นเราขอกระเป๋าขนมอันนี้แล้วก็โคมไฟด้วยได้ป่ะได้ป่ะ
คิดหนักเรื่องช็อปขนาดเนี้ย
ลาแล้ว ลา
ก็ปิดเลย ปูอะไรไม่มีขา
ปูที่ไหนมันมีขาวะ
ปูทะเลมั้ง ปูอัดเพราะอะไรอ่ะ
ปู ปูอัดเขาถามว่าปูอะไรไม่มีขาเหรอ
อือฮึนก
ก็ปูอัดสิไม่มีขาหรอกปูอัด
กระจอก
<laughs>
เทศบิน ไป ทางใต้ ขาของมัน จะ ชี้ ไปประเทศไหน ชี้ไปประเทศไหน ชี้ ชี้ไปประเทศไหน หมีอะไร ชอบ เลือก หมีแพนด้า หมี อะไรสักอย่าง หมีนี่มั้ง โอ้ผิดอีก
หมีอะไรอ่ะ
หมีอะไรสักอย่าง หมีเอ้ยปลาอะไร ไม่มี มารยาท ปลาช่อน ปลาตายเพราะอะไร ต้น
ผักอะไร
อะไร
ผักอะไรใช่ไหม
ออกลูกเป็นแมว เอ๊ะ
ปลา
ช้างกล้วย อะไร ช้างก้านกล้วย เอ๊ะผิดได้ไงอ่ะ
ถามว่าอะไรนะ
หมู อะไร เป็น หมูแกสบี้มั้ง ผิดได้ไง ม้าอะไร มองไม่เห็น ม้ามืด เพราะมันมืดไง ม้า อะไร ไม่กิน ข้าว อืมหมาไม่ ปื้ยหมาไม่อะไรก็ไม่รู้
ม้าม้าหรือหมานี่ยายฟัง
หมาหมา งูกับ งูมาเจอกัน จะเกิด อะไรขึ้น ฉก เอ้างอบวกงอ กลายเป็นงอ
งง งูเจองูก็งง
หมู โดน เรียกจะกลายเป็นอะไร หมูกรอบ หมูแดดเดียว หมูหัน
หมูหัน
เพราะว่ามันต้องหัน ไป ปลาอะไร ปลาอะไร ปากเล็กที่สุด
ปลาเข็ม ปลาอะไร ปลาเข็มไหม
ไม่อะ ปลาทู
ไม่ถึง
มาตอบปลาทูได้ไงอะ
ไม่ว่าละสิเราก็ว่าแล้วนะ
สิง เลยลิง อะไร ดุที่สุด ลิงเจี๊ยบเจี๊ยบลิงอุ้มไข่ ลิงอ้อนไข่ เอ้ย
ลิงอะไรนะ ลิงอุ้มไข่อะ
กาอะไร เด็กชอบ การ์ตูน นกอะไรต้อง พก พกอะไรเนี่ย
อะไร
นกแก้วมั้ง เอ้ย นก อะไรอยู่ ในทะเล นกเขาแมวนกเขา
มันเป็นปัญหาเนี่ยเฉยๆ